สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมยังยังไม่สามารถส่งได้เด้ออันนี้เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้นะครับผมสินค้ามีตัวไหนเหลือบ้างเดี๋ยวผมจะมานำเสนอกันนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเวลาลงคลิปมานะครับท่านจะได้เห็นพร้อมกันกับคนอื่นนะครับผมครับผมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมจะจะมานำเสนอตัวที่เหลือกันแล้วก็มี power amp นะครับผมเข้ามาเพิ่มเติมนะครับอีกหนึ่งแท่นนะครับผมเป็นตัวใหญ่เลยแล้วก็ครับผมสินค้าบางส่วนที่ยังไม่เช็คเมื่อวานนะครับก็จะมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตู้เสียงกลางกันก่อนนะครับตู้เสียงกลางนะครับผมตัวนี้ก็มีทั้งหมดแปดใบนะครับมีทั้งหมดแปดใบพร้อมใช้งานนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้พร้อมชุดแขวนพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นแบบแขวนสามจุดนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นแบบแขวนสามจุดนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลอ่าไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลสีระเบิดนะครับสวยๆตะแกรงเหล็กนะครับผมดอกเดิมๆนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมขายสองใบสี่ใบหกใบแปดใบนะครับผมมีทั้งหมดแปดใบนะครับผมแล้วก็ตู้ออเดอร์สี่นะครับตู้ออเดอร์สี่นะครับตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องอ่ะอันนี้แยกดอกนะครับแยกดอกนะครับมี ครับผมพี่น้องมาขอแบ่งดอกไปนะครับสองดอกนะครับผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมตู้เป็นตู้ออเดอร์สี่นะครับผมเสียงหนักแน่นนะครับตัวนี้ท่านไหนหาตู้ขับเบสแน่นๆนะครับนุ่มๆลึกๆนะครับตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรับเองใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้พี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมก็คือคลิปนี้นะครับผมจะแจ้งเป็นราคารับเองนะครับผม นี่ครับผมดูด้านในนะครับครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้ครับผมไม่ผุไม่บวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับผมมีหูจับนะครับมีหูจับคู่นะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับสวยๆเลยนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองนะครับแล้วก็ดอก พี อาร์ เด้อพี่น้องนี่ถอดออกมาแล้วนะครับผมสองดอกนะครับเป็นดอกที่ผ่านมือหมอมาแล้วนะครับผมแต่ใช้ได้ปกตินะครับผมไม่เบียดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวยกให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ นี่ครับผม เป็นดอกที่ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับผมถ้าได้สนใจเด้อตัวนี้ก็ดอกละ สองพัน บาทนะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับ นี่ครับดอกใช้ได้ปกตินะครับผมไม่เบียดนะครับพี่น้องครับผมอันนี้ผมก่อนที่จะครับผมถอดนะครับผมลองดูแล้วเช็คดูแล้วนะครับผมอ่ะเปิดดูแล้วนะครับผมไม่เบียดนะครับผมใช้ได้ปกติแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับแล้วก็ดอก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับดอก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับดอกละ หนึ่งพัน บาทได้พี่น้อง ครับผมเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับผม สภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับสำหรับดอก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับผมดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วก็โต๊ะวางมิกนะครับมือสองนะครับตัวนี้เป็น อ่าของบอสนะครับผมนี่ครับ เป็นของบอสนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมรับเองนะครับผมแล้วก็ตู้ตัวนี้นะครับผมเป็นตู้ บี วี นะครับ บี วี เจ็ดสิบ นะครับผมของช่างชนพนมดงรักนะครับผมพร้อมดอกคาเนะนะครับ ดอกคาเนะนะครับผม สิบแปด ดับเบิลยู อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับผมสภาพมาเยี่ยมนะครับทั้งตู้ทั้งดอกเลยนะครับตัวนี้ก็ใบละ สามพัน บาทเด้อพี่น้องครับผมใบละ สามพัน บาทนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับเอาไปเปิดใช้งานกันได้เลยนะครับผมอีก ไม่กี่วันนะครับสงกรานต์ก็จะมาแล้วพี่น้องท่านไหนอยากได้เครื่องเสียงนะครับผมไว้เปิด ฉลองนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับตัวนี้เลยนะครับใบละ สามพัน บาทนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมอ่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดเดียวกับกลางเมื่อสักครู่นะครับผมตัวนี้ก็ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมมีทั้งหมดแปดใบนะครับแล้วก็ตู้ เอส พี เอ็ม แท้นะครับผม บี วี เอส พี เอ็ม แท้นะครับตัวนี้ครับผมก็เหลือสองใบนะครับผมตู้เปล่าใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มี power เข้ามาเพิ่มเติมเมื่อวานนะครับ power นี่ครับ power เป็น power X-Tech Audio นะครับ X-Tech Audio นะครับหม้อแปลงใหญ่มากครับผมตัวนี้น้ำหนักน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลนะครับผมไม่ต่ำกว่า สี่สิบ โลนะครับ นี่ครับผมหนักมากนะครับตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วข้างละ สามถึงสี่ ดอกนะครับผมเป็นบอร์ดบิดนะครับ นะครับเป็นบอร์ดบิดของค่าย X-Tech เลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละ สามถึงสี่ ดอกนะครับผมท่านใดสนใจเด้อแล้วก็ชุดฟังในบ้านนะครับชุดนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้วนะครับ ตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้วนะครับพร้อมใช้นะครับครับผมเป็นกลางสองดอกนะครับตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตู้กลางนะครับตู้กลางอ่าพร้อมแขวนนะครับตัวนี้ก็หนึ่งคูณหนึ่งนะครับผมมีปากแตให้พร้อมนะครับผมใบละ อ่ะใบละห้าร้อยบาทพอนะครับผมอ่ะคู่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับผมมารับได้เลยนะครับตัวนี้ราคาแบ่งปันนะครับผมแล้วก็สาย multi-core นะครับสาย multi-core นะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมสาย multi-core สิบหก core นะครับพร้อมใช้งานนะครับ แปดพัน บาทนะครับผมแล้วก็ตู้สิบแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้อ่าตู้ไม้อัดแท้นะครับผมขอบเหล็กนะครับก็ตามสภาพด้วยพี่น้องอันนี้แบ่งปันไปใช้งานนะครับดอกเดิมๆทั้งสองดอกเลยนะครับผมใบละ หนึ่งพัน บาทพอนะครับผมแล้วก็รอกนะครับผมรอกนะครับรับน้ำหนักรอกไฟฟ้านะครับรับน้ำหนักได้แปดร้อยกิโลนะครับตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับผมตัวนี้ไม่มีแหลมด้วยพี่น้องนี่ไม่มีแหลมนะครับผมเป็นปากโหลดนะครับเป็นปากโหลดพอดี พอดีก็ยังไม่ได้แกะให้พี่น้องดูนะครับต้องขออภัยด้วยอ่าเป็นปากโหลดเลยนะครับเป็นปากโหลดสภาพสวยนะครับไม้อัดแท้ อ่าตัวนี้น่าจะยี่สิบมิลเลยนะครับยี่สิบมิลเลยนะครับตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็สิบห้านิ้วนะครับผมก็เป็นตู้กลางนะครับผมไม่มีแหลมนะตัวนี้เหมือนกันนะครับดอกเดิมๆนะครับก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูสินค้าตัวอื่นๆกันบ้างนะครับพี่น้อง อ่ะมาดูที่โต๊ะนะครับผมโต๊ะวางมิกนะครับผมก็มีขนาดนะครับผมตัวนี้หกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้สูงสี่สิบนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับถ้าสูงหกสิบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับถ้าสูงแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับถ้าเป็นตัวเล็กนะครับตัวเล็กแบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นตัวสูงหกสิบนะครับหกสิบคูณหกสิบสูงหกสิบก็อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผมถ้าเป็นหกสิบคูณหกสิบสูงแปดสิบก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมวันนี้ก็จะแจ้งเฉพาะราคา ที่ท่านเข้ามารับเองนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูที่อ่ะเดี๋ยวขอดู power ก่อนนะครับผมอ่า power beta T นะครับผมนี่ครับเมื่อวานยังไม่ได้เช็คครับวันนี้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ Beta T ที สามพันนะครับตัวนี้ก็สิบแปดนิ้วโครงหล่อข้างละสองสบายๆนะครับหรือว่าจะไปขับโครงปั๊มได้นะครับผมข้างละสามดอกนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับผมถ้าใครสนใจเด้อแต่ก็ Power Amp นะครับผม เค พัน นะครับผม กับ Power Amp เค พัน นะครับตัวนี้ก็สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับผม สองพัน บาทนะครับผมรับเองนะครับผม อ่า Equalizer นะครับ เอ็ม บี เอ นะครับ Equalizer เอ็ม บี เอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมคอส สามทางนะครับผม ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมคอสสามทาง ดี บี เอ็กซ์ นะครับคอสสามทาง Sound Base นะครับผมนี่ครับ ทั้งสามตัวเลยครับ Sound Base แล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมแล้วก็คอสพินโยนะครับคอสพินโย พี ดี สองหกศูนย์นะครับตัวนี้ สามพัน บาทนะครับ นะครับสภาพมาเยี่ยมเลยนะครับสำหรับคอสพินโยนะครับผมท่านใดเคยสัมผัสรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นคอสสองทางนะครับผมของค่ายพินโยซาวนะครับผมแล้วก็มาดูที่ดอกนะครับผมดอกตัวนี้นะครับผมเหลือดอกอบอ้อม สิบสองนิ้วนะครับอบอ้อมสิบสองนิ้วทำนะครับผมดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็โปรพัดนะครับโปรพัดดอกสิบแปดนิ้วโปรพัดนะครับเป็นดอกโครงหล่อนะครับ อ่าสิบแปดนิ้วโปรพัดโครงหล่อนะครับ ครับผมดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้รับเองนะครับผมแล้วก็คานี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมอ่าดอกโปรพัดโครงปั๊มก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับอันนี้จะพูดแบบเร็วๆนะครับผมก็คือเน้นพี่น้องนะครับเข้ามารับเองนะครับผมแล้วก็ มิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ Yamaha นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับผมตัวนี้ก็สภาพมาเอี่ยมนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับตัวนี้เป็นงาน เกรด A นะครับผมเป็นงานเกรด A เด้อพี่น้องนี่ครับผมงานเกรด A สวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็ตัวละ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทเด้อพี่น้องแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์อันโตนะครับหนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม สามพัน บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ สามพัน บาทนะครับแล้วก็ไฟพาก็ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องนี่ครับผมไฟพาไฟพาทีนวันนะครับผมห้าสี่ตัวละเก้าร้อยบาทนะครับผมถ้าเป็นสามสิบหกนะครับไฟพาสามสิบหกก็ตัวละแปดร้อยบาทนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับผมสินค้าก็มีมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมท่านไหนสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้นะครับผม ถ้าท่านมาไกลครับก็รบกวนนะครับผมโทรเข้ามาก่อนเด้อพี่น้องครับผมจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ